นะครับผมว่าทองจะเป็น sideway มันลงมากไม่ได้เพราะตราบใดก็ตามที่เรื่องของรัสเซียยูเครนยังเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าไม่คิดว่าจะลงขนาดนั้นไม่คิดว่ารัสเซียจะยอมตามอเมริกานะครับแล้วธีมเรื่องของ Central Bank ยังคงซื้อทองเนี่ยยังคงน่าจะมีอยู่ต่อไป ผมว่าธีมใหญ่ที่ทำให้ทองรอบนี้มันมาได้หนึ่งในเหตุผลใหญ่ๆเลยคือการไล่ซื้อทองของ Central Bank ต่างๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ารัสเซียมันไม่จำเป็นต้องถูก freeze แล้วอ่ะเขาจบสงครามอะไรก็ว่ากันไป ทองก็เอาไม่อยู่อ่ะก็ต้องลง
รุนแรงนี่คือจะถึงขั้นระดับไหนคะพี่ปิงจังหวะที่เริ่มเนี่ย 2,600 ไป 3,500 เลยอะ
คุณกีตาร์คือผมก็คงจนเลยอ่ะไม่อยากคิด
Follow the money.
แต่ธีม US exceptionalism เนี่ย หุ้นอเมริกาก็ไปต่อเศรษฐกิจก็ยังไปได้ดอลลาร์ก็อาจจะทรงถึงแข็งค่าเนี่ยเป็นลบกับทองคำเนี่ยพี่ปิง
ครับ ลบครับ <chuckles> ผมก็เซ็งๆนะผมก็มีทองเยอะนะครับก็เซ็งแล้วก็อย่าลืมเขามีเรื่องของการไปคาดโทษนะคาดเส้นตายไว้กับเรื่องของรัสเซียยูเครนเขาอยากได้รางวัล Nobel Peace Prize ใช่ไหม ก็ อยากได้รางวัลโนเบลสันติภาพอ่ะก็ชัดเจนเขาคงจะมาเล่นเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ ก็ทองก็เหนื่อยช่วงนี้ ลำบาก แต่ก็ถ้าเกิดเราซื้อทองในรูปของบาทไทยก็ อาจจะไม่เจ๊งมาก เพราะบาทมันอ่อนไงก็กลายเป็นตัวช่วยหน่อย
หมายถึงว่าในอนาคตด้วยความที่ดอลลาร์แข็งบาทจะอ่อนลงใช่ไหมคะตอนนี้แข็ง
ใช่พอดีเราซื้อทองในรูปของบาทใช่ไหมครับสมมติเราซื้อใน
ค่ะ
ของกรุงไทย Wallet อย่างเงี้ย Go Wallet นะครับหรือเราจะไปซื้อตามร้านทองอันนี้มันคือเราซื้อในหน่วยของบาทมันอาจจะไม่ค่อยได้เจ๊งมาก แม้ว่าราคาสปอตจะลงแต่บาทมันอ่อนพอดีก็จะช่วยชดเชยกัน
แต่พี่ปิงมองทิศทางของราคาทองคำยังไงบ้างคะภายใต้แรงกดดันเรื่องนี้เนี่ยทองจะลงไปได้ถึงไหนเมื่อคืนนี้ลงมาประมาณ20เหรียญนะคะตอนนี้ก็ต่ำ 3,300 นะคะ
ตอนนี้ก็เหมือนมีตีคืนบวก20เหรียญ นะครับผมว่าทองจะเป็นไซด์เวย์มันลงมากไม่ได้เพราะ ตราบใดก็ตามที่เรื่องของรัสเซียยูเครนยังเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดรอบนี้สมมุติว่ารัสเซียบอกว่าขู่อะไรไม่ฟัง sanction ก็ sanction สิ ยิ่งจะทำให้บรรดาธนาคารกลางต่างๆยิ่งซื้อทองเพราะการ sanction รัสเซียหมายความว่าอะไรหมายความว่าเงินดอลลาร์ที่รัสเซียได้ผูกเอาไว้หรือได้ฝากเอาไว้มันถูก freeze อยู่ ทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียในรูปดอลลาร์ตอนนี้ถูก freeze นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อยิ่งมันเป็นแบบนี้ ธ <clears throat> นาคารกลางต่างๆก็ยิ่งเก็บทองเหมือนเดิมธีมเรื่องการเก็บทองของ central bank ต่างๆก็ยังเหมือนเดิม ผมก็เลยคิดว่าทองมันแค่ sideway แต่ถ้าสมมุติว่ารัสเซียเกิดยอมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวโดน sanction เพิ่มนะ ยอมหยุดยิงแบบที่ไทยยอมหยุดยิงกับเขมรอย่างเงี้ยนะครับก็ทองก็อาจจะลงเยอะรุนแรงก็ต้องระวังเรื่องนี้นะครับ
ค่ะรุนแรงนี่คือจะถึงขั้นระดับไหนคะพี่ปิงจังหวะที่เริ่มเนี่ย 2,600 ไป 3,500 เลย
คุณกีตาร์คือผมก็คงจนเลยอ่ะไม่อยากคิด ผมว่าธีมใหญ่ที่ทำให้ทองรอบนี้มันมาได้ หนึ่งในเหตุผลใหญ่ๆเลยคือการไล่ซื้อทองของ Central Bank ต่างๆแล้ว Central Bank ต้องซื้อเขาเริ่มซื้อเยอะนับตั้งแต่วันที่ อเมริกาเนี่ยไป freeze เงินของรัสเซียไว้ ก็คือปี 2022 แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ารัสเซียมันไม่จำเป็นต้องถูก freeze แล้วอ่ะเขาจบสงครามอะไรก็ว่ากันไป ทองก็เอาไม่อยู่อ่ะก็ต้องลง
ค่ะขาขึ้นรอบปีนี้เนี่ยจากเริ่มต้นถึงพีคเข้าไปได้900เหรียญแล้วนะจังหวะขาลงเนี่ยมันจะขนาดไหนคะพี่ปิงค่ะ
ไม่กล้าคิดเอาเป็นว่าไม่คิดว่าจะลงขนาดนั้นไม่คิดว่า รัสเซียจะยอมตามอเมริกา นะครับแล้วธีมเรื่องของ Central Bank ยังคงซื้อทองเนี่ยยังคงน่าจะมีอยู่ต่อไป ไปดูที่ Fidelity นะครับ Fidelity เจ้าหนึ่ง ไปดูที่ Goldman Sachs เจ้าหนึ่งเขาก็ยังคงมองทองว่าจะไป 4,000 แต่การที่บรรดาโบรกดังๆมองว่าจะไปอะไร ก็โอกาสถูกกับผิดก็พอๆกันนะก็ต้องระวังหน่อย แต่เพราะฉะนั้นเหตุผลมันก็ยังมีที่ที่จะให้ไปได้อยู่ 4,000 นะครับ คุณกีตาร์ ผมไม่คิดว่าจะลงเยอะนะ ก็อย่าลงเยอะเลยมีไม่อยากจนมากไปกว่านี้แล้ว
แต่คือถ้าลงมาเนี่ยยังเป็นโอกาสซื้ออยู่หรือเปล่าคะพี่ปิงก่อนหน้านี้ก็จะแนะนำเสมอว่าถ้าลงก็ซื้อ
ใช่ถ้าลงมาก็ซื้อครับเพราะอะไรเพราะ One Big Beautiful Bill ไงคุณกีตาร์
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเรามีความกังวลว่า One Big Beautiful Bill จะทำให้ อเมริกาเป็นหนี้มากขึ้นต้องงบออกใช้การขาดดุลงบประมาณมหาศาล ก็หนีไม่พ้นต้องออกพันธบัตรเพิ่มใช่ป่ะออกพันธบัตรเพิ่ม เฟดเองก็ต้องเพิ่ม M เข้าระบบมากขึ้น นะครับ ทองก็ควรต้องไปในระยะยาว
แต่ว่าคือถ้ามองเฉพาะปีนี้นะคะเป้าหมายที่ House ใหญ่ๆเคยมองเอาไว้ 3,700 3,800 หรือ New High เกิน 3,500 ถ้ามีเคสเรื่องของ US Exceptionalism ก็จะยากแล้วใช่ไหมคะเป้าเหล่านี้
ตอนที่มันเป็น US exceptionalism อะครับ ที่มันแรงๆเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนก่อน April
ค่ะ
นะครับ ทองก็ขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้น US exceptionalism ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ทองลง
ไปด้วย
งงมากความโดดเด่นของอเมริกา อเมริกา great again อะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งคุณไปดูดิ ตั้งแต่ทรัมป์การชนะการเลือกตั้งทองแม่งขึ้นอย่างเดือดเลย ขึ้นจนถึงเดือน เมษา มันไม่ใช่ ตอนนี้มันอาจจะแค่โดนกดดันด้วยเรื่องดอลลาร์แข็งค่า ชั่วขณะ นะครับ แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องเฮ้ยเคลียร์ขายสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อขอเงินสดกลับมาบ้างเนี่ย อาจจะโดนกดดันแค่นี้แต่มันไม่น่าจะถึงขนาดทำให้ทองเปลี่ยนทิศ เคลียร์นะครับ
โอเคเป็นคลับทองคำก็ยังสบายใจได้นะคะ ลงมาก็หาจังหวะซื้อ
ครับ แต่ต้องเข้าใจด้วยคุณกำลังคุยกับคนที่ <laughs> มีทองอยู่ งั้นก็รอผมอาจจะมีความคิดเห็นอะไรที่ไม่ได้เป็นลบต่อทองมากนะแต่ถามว่าแต่ผมก็ไม่ได้แบบบูนะ ผมก็ไม่ได้อยากจะซื้อลงมาอย่างนี้ผมยังต้องรอเลยไม่เอาไม่กล้า
งั้นมันจะเป็นการกลับมาของธีม US Exceptionalism อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องมากๆพอดีผมก็เตรียมไปบรรยายเนาะวันพรุ่งนี้นะใครจะไปฟังก็ได้นะฮะ The Mall โคราชนะครับ ผมโจหัวเลยนะ Return of นะฮะ US Exceptionalism กลับมา ธีมเดียวกันเลยที่คุณกีตาร์พูดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับ
งั้นกลยุทธ์กับหุ้นอเมริกาตอนนี้ asset ในอเมริกาพี่ปิงแนะนำยังไงคะ
ก็ต่อครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังการจะไปซื้ออะไรตรงนี้นะเพราะว่าก็บอกแล้วว่าสิงหาคมกันยายนมันต้องมีหดตัวลงมา ก็ได้เวลาที่เราก็ต้อง รอดูว่าตัวไหนหดแล้วเราก็เก็บมันเข้าไปอะครับ ซึ่งถ้าใน Mag 6 เนี่ยสิ่งที่คุณต้องระวังก็อาจต้องระวัง Microsoft Meta พวกนี้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยโอ้โหมันแพงมาก
เมื่อคืนงบสุด
แม้ว่าจะงบ จะออกมาดีจัดๆราคา after hour ตอนนี้ก็บวกเป็น 10% เนี่ยก็ ผมคิดว่าต้องระวังอาจจะขายทำกำไรไปก่อนนะครับแล้วถ้าหล่นลงมาเนี่ยคุณอาจจะเน้นเพิ่มน้ำหนักพวกที่มี CAPEX ลงทุนเยอะๆแล้วรอเก็บเกี่ยวในอนาคตเยอะๆอย่างเช่นพวก Alphabet พวก Amazon นะครับแล้วก็ถ้าจะเก็บ Microsoft อีกครั้งหนึ่งก็รอให้มันต้องรอให้มันย่อก่อน คือมันไม่ใช่ว่าไม่ให้เก็บนะแต่ตอนนี้มันสูงคุณต้องรอให้มันย่อแล้วค่อยเก็บ ก็ยังคิดว่าไปได้นะครับหุ้นอเมริกาส่วนถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วทำยังไงดี ก็ถ้าไม่อยากขายทำกำไรก็ไม่ห้ามเพราะมันไม่จำเป็นต้องขาย ถูกป่ะเพราะว่าผลลัพธ์จากข้อตกลงการค้าที่มันได้ประโยชน์สักขนาดนี้ มันยังไม่ได้เห็นออกดอกว่าจะได้ขนาดว่าตัวเลขมันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ผลพวงผลพลอยได้ต่างๆดังนั้นคุณก็ถือหุ้นอเมริกาต่อไปก่อน นะครับ แล้ว ถ้ายังไงก็แล้วแต่ เกิดมันลงเยอะหรือมีเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมไม่คิดว่าจะมีเรื่องอะไรที่จะลงเยอะนะก็ถือไปอ่ะแล้วถ้าคุณจะซื้อเพิ่มก็รอซื้อเพิ่มตอนเนี้ยปลายสิงหาปลายกันยานะครับ
Follow the money.